การสืบทอดรายละเอียดต่างๆนะครับจาก contract หนึ่ง ไปยังอีก contract หนึ่ง แบบหลายชั้นเราจะเรียกว่า multiple inheritance สมมุตินะครับผมมี contract A อยู่ด้านบนสุด เสร็จแล้ว contract B กับ contract C เนี่ยสืบทอดรายละเอียดต่างๆมาจาก contract A จากนั้น contract D นะครับก็จะสืบทอดมาจาก contract B แล้วก็ contract C อีกทีหนึ่ง ผมจะยกตัวอย่างนะครับ โดยเราจะสร้างตัว contract ตัวแรกชื่อว่า contract A ภายใน contract A เราก็จะมีฟังก์ชัน ผมก็จะให้มันชื่อว่า simple ตัวนี้เราจะให้มันเป็น public นะครับ แล้วก็เป็นฟังก์ชันแบบ pure เราจะให้ contract A เป็นผู้ถ่ายทอด เราก็จะใช้ตัว virtual แล้วเราก็จะให้มันนะครับ return ค่าที่ return ก็จะเป็น string แล้วก็เก็บไว้ที่ memory จากนั้นเราก็จะให้มัน return นะครับ ค่าตัว letter A ตัวใหญ่ออกมา เมื่อเราได้ตัว contract A มาแล้ว ตัวนี้ก็คือเป็นลำดับสูงสุด จากนั้นผมก็จะ copy contract นี้มาสร้างตัว contract B แล้วก็ contract C นะครับ ตัว contract นี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น contract B ทีนี้วิธีการสืบทอดก็คือเราจะใช้คำว่า is และตามด้วย contract ที่เราต้องการสืบทอด เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มคำว่าครับ overwrite ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงค่าของมัน ตัวนี้ผมก็จะให้มัน return ค่า letter B ออกมา จากนั้นก็ทำเหมือนกันนะครับกับ contract C ตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น contract C แล้วก็เปลี่ยนจาก return B เป็น return C ตอนนี้เราได้แล้วนะครับ สองขั้นก็คือ contract A เป็นขั้นสูงสุด contract B เนี่ยเป็นชั้นที่ สอง ถัดมาเป็น contract D เป็นลำดับชั้นที่ สาม นะครับ วิธีการก็คือสมมตินะครับผมก็จะ copy ตัว contract C มา ตัวนี้เราก็จะให้ชื่อว่า contract D เสร็จแล้วนะครับ การสืบทอดอำนาจจาก contract B และก็ C นี้วิธีการก็คือเราจะใช้พิมพ์ B แล้วก็ comma C ซึ่งเมื่อเราพิมพ์แบบนี้เนี่ยนะครับ ตัว contract D เนี่ยมันก็จะไปซอสหาข้อมูลจาก contract ด้านขวาก่อน หมายความว่าถ้าเกิดว่า contract ชื่อที่อยู่ด้านขวาเนี่ยนะครับ จะเป็นลำดับขั้นแรกในการที่ contract D เนี่ยจะไปเอาข้อมูลมา จากนั้นตัวฟังก์ชันนี้ตัวนี้เราจะลบ virtual ไปนะครับ เพราะว่า contract D เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ถ่ายทอด ด้านหลัง overwrite เนี่ยเราจะใส่วงเล็บ จากนั้นก็ใส่ชื่อ contract B แล้วก็ C เข้าไป ในวงเล็บของ overwrite นี้เราจะเอาชื่อ contract ไหนขึ้นก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าด้านหลัง is เนี่ยตัวที่อยู่ด้านขวาจะเป็นตัวที่ถูกนำข้อมูลเข้ามา จากนั้นด้านล่างนะครับตัว return นี้เราจะใช้ keyword คำว่า super แล้วก็ใช้ dot ตามด้วยฟังก์ชัน ก็คือ simple แล้วก็มีวงเล็บเปิดปิดแบบนี้ไว้นะครับ เรากด compile นะครับ ผมจะไปกด deploy ดู อันดับแรกผมกด deploy นะครับ A Deploy B นะครับ deploy C แล้วก็ deploy D นะครับ เราก็จะมาดูกันลำดับตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือตัว contract A อยู่ขั้นสูงสุดนะครับ มันก็จะมาออกอตัว return A ออกมา มาที่ contract B นะครับ ตัวนี้มันก็จะ return B ออกมานะครับ เพราะว่าตัวนี้เรา overwrite B เข้าไป มาที่ contract C มันก็จะ return C นะครับ เรามาดูตัว contract D บ้าง contract D นะครับ เป็น contract ชั้น สาม ที่สืบทอดมาจาก B กับ C แต่ว่าทีนี้เราเขียนตัว C เนี่ยไว้ด้านขวาตัว B นะครับ เรากดปุ๊บ ตัวนี้มันจะออกมาเป็น C นะครับ เพราะว่ามันจะไปเอาข้อมูลจาก contract C มาก่อน สมมุติเราเปลี่ยนตัวนี้เป็น B ไว้ด้านขวา เราเอา C ไว้ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็สลับได้แล้วแต่นะครับ อันนี้ไม่เป็นผล ผมจะกด compile ใหม่นะครับ เรากด deploy contract D เรากดอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้มันก็จะขึ้นตัว B เข้ามาก็คือตัว contract ที่อยู่ด้านขวา